ครับโอ้โหธนบุรีแกเล่นโอ้โหฟอร์มสดจริงๆเฮ้ยเวลาหมดเร็วเลยว่ะ
ไปเร็ว
อาย ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้โหแกเล่นไปยิ้มไปเอาส่งให้เพื่อนเฮ้ยไปแล้วก็หมายเลขสิบยิงยิงไม่ยิงยิงเข้าไปแล้วโอ้โหธนบุรีแกธนบุรีเอาแล้วครับ ตัวเล็กๆแหมแล้วดูแหม สงสัยทวีวัฒนาจะตื่นสนาม นะครับ ซ้อมคุณนี้นะแกซ้อมไม่เคยเจอสนามแบบนี้ซ้อมแต่สนามหญ้า นะครับหญ้าเทียมด้วย เอาละครับเขาบอกว่า ธนบุรีได้อ๋อ ทวีได้สีเหลืองได้บอกสีเหลืองเตะไปแล้วไปครับผ่านไปยิงไกลลูกนี้เอามืออย่ามือเลยนะลูกไม่ใช่บอลเล่นบอล นะครับตอนนี้เล่นจากประตูครับเอาบอลให้ด้วย นะครับ เอาบอลยิงแบกลิงมา เอา
เปิดให้หน่อย เปิดไม่
เอาเร็วเร็วทวีทวีทวีหนึ่งคนวิ่งไปสีเหลืองใครก็ได้คนนึงเอ็งไปข้าไม่ไปเอ็งข้าไปเออข้าอยู่ที่เนี่ยลูกบอลก็ไม่ไปไหนกันแล้ววะ เอา เปลี่ยนไปเดี๋ยวเปลี่ยนฟุตซอลหญิงโอ้โหคู่นี้ นะครับเอาละทวีวัฒนาเลี้ยงลูกเริ่มจะดักทางถูกแล้วว่าเล่นอยู่แถวมุมเนี่ยดีว่าไม่ต้องเหนื่อย นะครับ ตอนนี้เลี้ยงหลบไปครับทวีวัฒนาจับบอลไม่ได้ครับโดนเตะหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกักเอาแล้วครับบอลปิ้นจะเข้าไม่เข้าไม่เข้าแล้วครับนะครับ อ่า ผู้สินได้เล่นจากประตูผู้สาประตูของเฮ้ยฟุตบอลมาแล้วมาจากไหนเนี่ยยึด โอ้โหเล่น นี้เดี๋ยวเล่นไปเลยลูกอื่นนะ งงไปหมดแล้วเว้ยงง กรรมการก็งงโค้ชก็งงว่า เลยมองไม่รู้ใครเตะออกบอกครูด้วยเออสีเหลืองได้เอาสีเหลืองได้ยังไงก็ให้ทวีไว้ก่อนทวีเป็นรอง เอาแล้วโดนบังบอลครับตรงนี้ธนบุรีธนบุรีจับบอลมาที่สองแย่งไปเลยครับของ ทวีวัฒนาแย่งไปครับหมายเลขสิบหมายสิบของเอาเลยครับตอนนี้ธนบุรีส่งบอลสวยงามส่งโอ้ยมีหลอกมีหลบมีดึงมีหลอกมีหลบส่งไปโอ้โหแก เล่นฝีมือนะครับกลับมาแล้วไล่จับไม่ทันโอ้เธอก็แหมขวางฟุตบอลมาเร็วอย่ารับไม่ทัน นะครับ ทีหลังส่งบอลลิกกิ้งช้าๆดิ เอาแล้วครับไปแล้วทวีส่งไปแล้วได้ไหมครับยิงไม่ยิงเข้าไม่เข้าครับไม่เข้าเกือบเข้า นะครับ อันนี้ธนบุรีธนบุรีจับบอลขว้างไกลตูมจับบอลแล้วหมายสิบได้เดียวไปแล้วหมายสิบก็เดียวประตูประตูว่าไงประตูประตูปล่อยเข้าไปเลยประตูปล่อยเข้าไปเลยหมายเลขสิบครับประตูที่สองไปอีกแล้ว ครับ ขอเวลานอกหรือเปล่าครับหรือจะโยนท่าครับอาจารย์แนะนำ เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวนี่เอาตัวจริงลงแล้วตัวจริงลงแล้วครับอ่าหลังจากเอาตัวสำรองเล่นไปนานนะครับอันนี้เอาแล้วครับไปลงไปแล้วครับนี่แหละตัวจริงครับเตะเตะไปดอยเตะไปก่อนไปแล้วเบอร์สิบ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 ธนบุรีไปแล้วครับไม่ล้มด้วยไม่ล้มด้วยเตะกลับมาให้เพื่อนให้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าครับหมายเลขเจ็ดเอาลงว่าหมายสองให้สายหมายเลขเก้าหมายเก้าจับบอลให้หมายเลขสองหมายสองกลับไปโอ้โหบอลทรงสวยด้วยหมายเลขสี่ดึงบอลเป็นไงจิ้มมาไม่ถึงไม่ถึงหมายเลขสิบเออไอ้สีสีเหลืองทวีส่งกลับให้เขาไปเลยสบายใจเออเขาหลุดไปแล้วหมายเลขสี่ยิงไม่ยิงยิงเข้าไม่เข้าเฮ้ยบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอกด้วยบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอกฉันด้วยฉันหาไม่เจอ กรรมการได้มุมได้มุมเอาได้มุมธนบุรีได้มุมโอ้ครูขาโอ้งงไปหมดแล้ว นะครับ
น้องแม่งเก่ง
ตอนนี้ธนบุรีดีเข้ามาครับหมายสองจับบอลนิ่งๆดึงบอลหลบดึงบอลหลอกอีกทีนะครับหลอกสองจังหวะสามจังหวะได้หมายเลขสี่ดึงบอลจิ้มจิ้มไปจิ้มออกไปเลยนะครับตอนนี้ธนบุรีเสริมเกมบุกมาจากไม่ลดละหมายเลขสองจับบอลจิ้มไปเบอร์สี่จิ้มบอลกลับมาเบอร์สองเบอร์สองจับบอลขวางสนามเบอร์สิบอีกแล้วครับเบอร์สิบดีเดียวไม่เดียวจะส่งให้เพื่อนติดติดทวีกลับมาให้เบอร์สองเบอร์สองจับบอลจับบอลไปเรื่อยๆไกลไปเบอร์สี่เบอร์สี่จับบอลจิ้มบอลมาให้กับเบอร์สิบแล้วครับเบอร์สิบว่างเบอร์สิบว่างยิงลูกนี้เข้าไปเข้าไม่เข้าซ้ำไม่ซ้ำปล่อยไม่ปล่อยเออไม่เอาเบอร์เอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวขาหักเบอร์สี่เบอร์สิบไปเองเบอร์สิบไปเองโดนจิ้มไปเอาลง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 โอ้ยแหมนี่ก็สกัดเข้าประตูตัวเองเอาออกมาเร็ว
หลอกตัวเองด้วย บอล โอ้ คนจริงนี่ว่ะ
ธนบุรีได้มุมธนบุรีได้มุมเอาเปลี่ยนเข้าเออนี่เอาค่อยๆเปลี่ยนเอาตัวจริงเข้าไปแล้วนะครับตอนแรกชิมลางอยู่ครับชิมลางอยู่นะครับตอนนี้หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าลงไปแล้วครับของธนบุรีเตะออกไปเลยนะครับตอนนี้เริ่มเล่นจาก เขตประตูของทวีวัฒนา นะครับ ตอนนี้ทวีนากว้างไกลไกลไกลสุดๆไกลไกลสุดๆมองหาฟุตบอลกันธนบุรีแย่งนะครับทวีแย่งไปแล้วแย่งแล้วลูกเดียวได้ไปแล้วล้มล้มล้มไปเลยล้มไปเลยหมายสิบห้าสิบห้าจับบอลนี่ส่งกลับมานี่นี่มาแล้วไปแล้วครับเบอร์สี่เบอร์สี่ลูกเดียวเบอร์สี่ลูกเดียวประตูประตูประตูไม่เข้าเสาอีกแล้วครับคุณเสาเสาอีกแล้ว เป่าโห
ทรัพยากรเปลือง
ธนบุรีนะครับ กรรมการให้ทวีได้ครับทวีได้พัฒนาได้ด้านข้างครับ
ไอ้องุ่นไม่ยอมส่งให้ออมแทนที่จะให้ออมยิง
ด้านข้างทวีวัฒนาเตะให้เพื่อนเบอร์ห้ารับบอลเบอร์ห้าดึงบอลส่งให้เพื่อนเบอร์ห้ากลับมาครับติดผู้เล่นของธนบุรีธนเอ้าเข้าไปได้ยังไงลูกนี้มองไม่เห็นนะครับ
ไอออมมายิงได้นะ ใครยิงวะ ไอ้งุ่น ตามบอลอย่างเดียว
อ้าวทวีนาขอเวลาส่งนะครับส่งไปให้ใครก็ได้ไปไหนก็ได้ออกจากตรงไปก่อนสี่ส่งให้เบอร์สองเบอร์สองจับบอลส่งให้เบอร์สี่ออกไปซะแล้วนะครับทวีวัฒนาได้เสริมเกมบุกขึ้นมานะครับโดยหมายเลขสิบสองไปที่จุดเลยครับตรงคุณครูนู่น เออถุงพลาสติกปลิวเข้ามาในสนามอีกแล้วนะครับของใครเอ่ยไปแล้วเตะไปไหนส่งให้ใครอันนี้มาแล้วจับแล้วครับยิงไกลลูกนี้ยิงไกลจริงๆนะครับลูกนี้ออกไปนะครับกรรมการให้ทวีได้ครับสีเหลืองไปเตะด้านข้างครับ ตอนนี้ ตอนนี้ มองหาเพื่อนเตะส่งไปครับจับบอลไปสิบห้า สิบห้าจับบอลเบอร์ห้าเตะเตะไปเรื่อยเตะก็ไม่ถูกดึงบอลหลอกไปแล้วครับหมายเลขสิบสองดึงบอลหลอกไปหลอกไปวิ่งไปจับบอลอยู่อยู่ไม่อยู่ออกไปจนได้ครับ กรรมการบอกว่าชัดของธนบุรีด้วยครับได้มุมครับสีเหลืองไปเตะมุม สีเหลืองทวีวัฒนาไปเตะลูกตรงมุมนู้นลูกเออ นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกนาทีเดียวเตะลูกไปปั๊บไปปั๊บโวยไปแล้วหมายเลขสิบหมายเลขสิบหมายเลขสิบลูกเดียวลูกเดียวประตูว่าไงประตูเตะประตูเตะประตูรับประตูรับประตูงงประตูงงประตูเตะเตะหมายสิบเตะบอลออกข้างไปเลยนะครับ ตอนนี้ส่งมาแล้วผมหมายสิบจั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 บ หมดเวลามาแล้วครับทวีทวีไปเองครับต้องเตะไปนู่นครับปล่อยเลยครับอ๋อธนบุรีปล่อยครับธนบุรีได้ครับหมายเลขเก้าของธนบุรีจับบอลนะครับมองหาเพื่อนเตะส่งไปครับหมายเลขสองจับบอลสวยงามนะโอ้โหส่งไปเลยไปครับหมายเลขสี่ไปแล้วจับได้ไหมไม่ได้ครับติดหมายสิบห้าหมายสิบลูกเดียวไปครับลูกเดียวไปแล้วลูกเดียวแล้วยิงได้ไม่ได้ไม่ได้ครับติดผู้เล่นของทวีทวีเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหน้าไปแล้วครับตุ้มออกไปครับคดีทวีสีเหลืองจะได้เตะจากเส้นข้างเข้ามานะครับ ตอนนี้ เตะเข้าไปเลยตุ้มเอาไปแล้วหมายเลขสองจับบอลนิ่มๆหลอกดึงจังหวะให้หมายเลขเก้าหมายเก้าธนบุรีมีการดึงบอลเขี่ยบอลดันบอลเตะบอลมาไปไงนี่เขาเรียกว่าเอาคุณบอลจะหล่นน้ำไหมเนี่ยนะคุณบอลสำรองคุณบอลสำรองเร็วหล่นน้ำไหมโอ้ยนักกีฬาธนบุรีจะวิ่งไปเองเลยระวังรถนะลูก วิ่งตัดไประวังรถด้วยถนนโอ้โหแกน้ำใจประเสริฐเหลือเกิน อ้าวธนบุรีได้ลูกหมายเลขสองได้เลยนะลูก เตะขวางสนามมานี่เลยหมายเลขเก้าจับบอลนะครับส่งให้กับหมายเลขสิบนี่นะครับแปด ไปเองไม่ได้ครับตอนนี้หมายเลขสองแปรไปให้กับหมายเลขสี่หมายสี่ดึงบอลสวยงามหลอกไปหนึ่งจังหวะปาดไปแล้วครับหลอกด้วยครับหลอกด้วยให้ใครส่งมาให้เพื่อนหมายสิบจับบอลนะครับหมายสิบจับบอลดึงบอลหลอกไปครับเลี้ยงโดนล็อกครับไปนะสิบห้า
เยอะ
สิบห้าไปสิบห้าไม่สงสารหันไปมองเป็นไรไม่เธอเป็นไรไม่เธอไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปเองสิบสองไปเองใช้รูปร่างที่ได้เปรียบดันบอลไปเรื่อยนะครับ เราไม่ใช้การเตะเราใช้การดันบอลไปเรื่อยๆนะครับ หมายสองเตะไปให้กับหมายสิบหมายสิบพลิกบอลครับพลิกบอลแล้วไปเองเริ่มหลบหลบเข้าไปล้มล้มแบบนิ่มๆล้มแบบนิ่มๆล้มแล้วก็ไปค่อยๆล้มทีละน้อยอ่อนลงไปบู นะครับ
เชียร์ขุดอันนี้หน่อย อ๋อ
ฟุตบอล ตอนนี้เตะมาแล้วครับ ยิงไกลครับหมายเลขเก้าลงไปถูกสกัดโดยทวีวัฒนาหมายหมายเลขสิบตามบอลดึงบอลหลอกไปถูกทวีวัฒนาออกครับธนบุรีเป็นฝ่ายได้
กูว่าแล้วทำไมมันเป็นไอ้นั่น
นะครับ ตอนนี้ไปแล้วหมายเลขสิบจับบอลครับแล้วก็ส่งกลับมากับหมายเลขเก้าจับบอลสวยงามส่งกลับไปหมายเลขสี่ดึงบอลหลอกสวยงามหลอกไปหลอกเราได้ไหมไปแล้วส่งกลับไปหมายเลขเก้าหมายเลขเก้าคิกบอลไปแล้วส่งออกไปไม่ทันครับทวีวัฒนาสีเหลืองเป็นฝ่ายได้บอลครับ ตอนนี้ ส่งให้เพื่อนใกล้ๆครับไปครับหมายสิบห้าส่งให้ไปสิบสอง สิบสองดึงบอลดึงบอลหลอกได้ส่งสิบห้า สิบห้าไปเองไม่ได้ครับถูกหมายเลขสองสกัดไปครับเตะแล้วล้มเตะแล้วล้มนะครับไม่เป็นไร พักไปในตัวส่งให้กับสิบสอง สิบสองพลิกบอลนะพลิกบอลวิ่งหลุดไหมโอ้โหหมายเลขสองแกไม่ไว้ใจเตะออกหลังไปเลยเป็นลูกมุมครับเป็นลูกมุมของสำนักงานเขตทวีวัฒนา โหใครไปนอนหลังประตูนะ จิฟฟี่ โอ้จิฟฟี่เนี่ยก็เจ็บฟรีแล้วโดนฟุตบอลโอ้ก็เดินผิดกับผิดกับผิดว่าสงสารมันไว้จิฟฟี่เรา นะครับเอาแต่แล้วหมายเลขสองเคลียร์มาหมายเลขสิบบอลโทนบังครับหมายเลขสิบไม่เห็น หมายเลขสองบังบอลติดไปแล้วครับหมายเลขสิบได้เดียวออกมาทันไม่ทันทันไม่ทันเข้าไม่เข้าเข้าไปแล้วหมายเลขสิบกับผู้รักษาประตู
มองไม่เห็น
ออกมาแล้วมายืนงงแต่มาทำอะไรวะเนี่ย
มองไม่เห็นมันบัง
หมายสิบแกก็เลยเตะเข้าไปเลย นะครับฟุตบอลฟุตบอลมาไว้กลางสนามฟุตบอลมาไว้กลางสนามทวีทวีเขี่ยบอลให้ถูกต้อง อ่าครับเขี่ยบอลครับอันนี้ไปแล้วครับไปดึงบอลกลับมาไปแล้วเบอร์สิบเบอร์สิบไปแล้วเบอร์สิบเบอร์สิบเดียวเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วครับอ๋อ เข้าหนึ่งลูกนาทีจะลดลงไปสามนาทีเวลาเราจะลดตาม scoreboard นะครับ แล้วชัดแต่แล้วเท่าไหร่ลงแล้วนะ ผู้ตัดสินจากสำนักงานเขตธนบุรีครับ
เชียร์
คู่ต่อไป
ไม่ผ่านหรอกภวีนา แต่เขาว่ารุ่นโตๆเก่งนะ ก็ไม่ค่อย
อ่านะครับเคลียร์ขึ้นไปแล้วครับหมายสิบห้าจับบอลส่งให้สิบสองสองดึงบอลไม่ได้หมายเลขเจ็ดลงไปใหม่ล้มเลยเลยครับหมายเลขเจ็ดลงไปใหม่ตอนนี้หมายเลขสิบยังพัวพันอยู่ไปแล้วครับพัวพันหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดลงไปใหม่ครับด้วยแรงยาวไปแล้วจับบอลดึงกลับมาหมายเลขเจ็ดไปปั๊มบอล
มันไม่มีคนเล่นน่ะ เชียร์ เชียร์ เชียร์
ออกหลังครับเริ่มเล่นจากเขตประตูครับให้ผู้รักษาประตู นะครับ
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
ตอนนี้สาประตูทวีคว้างไกลแล้วครับวิ่งคว้างไกลวิ่งคว้างไปไกลๆไปไหนไปไปแล้ว
เออ
ตอนนี้ปั๊มบอลโดนหมายสิบสอง สิบสองบังบอลด้วยหน้าอกไปเขี่ยไปหลอกไปหลอกลอกไปตอนนี้ดึงบอลกลับมาดึงบอลดึงบอลพลิกไปกลับให้เบอร์ห้าเบอร์ห้าเตะออกเลยสบายใจฉันนะครับ
เผื่อใครจะ
อาแปดปีชายเตรียมตัวนะครับตอนนี้เวลาก็เหลือนาทีสุดท้ายแล้ว อยู่อีกไม่กี่สิบวินาทีนะครับตอนนี้ส่งมาครับเบอร์สิบจับบอลจิ้มไม่จิ้มหลอกเองก็ไปแล้วเบอร์สิบเบอร์สิบยิงเข้าเข้าเข้าไปอีกแล้วครับแม่ตอนนี้นะครับหมด นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าแถวก่อนแล้วค่อยปิด
นะครับ โอ้โหเวลาจะไปเร็วเหลือเกินนะครับในการรุ่นใหม่นะครับเข้าแถวกลางสนามครับ เหมือนเมื่อก่อนใช้นาฬิกาทรายแล้วแต่นี้ใช้นาฬิกาปูน